ดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ จะเป็นคลิป random อีกเช่นเคยเนาะใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้อันดับแรกนะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเบ้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้หน้าที่นี้นะคะ วันนี้จะเป็นไพ่การให้กำลังใจเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ ใครที่ผ่านการเจ็บปวดการเสียใจมาแล้ว คุณรู้หรือเปล่าคุณโคตรเจ๋งเลยค่ะ คุณเยี่ยมมากที่คุณผ่านมาได้จนถึงวันนี้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรบ้าง แล้ววันนี้คุณจะเจออะไรสิ่งที่ดีนะคะ ที่เป็นขวัญและกำลังใจคุณต่อไปนี้ ให้นับจากการเห็นวินาทีคลิปนี้วิดีโอของหมอนะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป แล้วขอให้คุณประสบความสำเร็จ เป็นคนที่สวยหล่อสวยหล่อและรวยมากนะคะ ฟันฝ่าทุกอุปสรรคไปได้ด้วยลำแข้งของเราเองโดยไม่พึ่งพาใครนะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วขอหมออนุญาตเปิดไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเล่ามาด้วยความแม่นยำนะคะ ใครที่อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะ ว่าไพ่จะอธิบายชีวิตคุณความเป็นอยู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันและสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ขอให้เป็นพลังงานที่ดีน้อมรับสิ่งที่ดีนะคะ เดี๋ยวหมอดูพลังงานก่อนว่าสมควรจะเปิดเพิ่มไหมเนาะถ้าเกิดเปิดเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาดูกันเลยค่ะ โอเค หนึ่งสิ่งที่หมอเห็นค่ะ คุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ครูแรงนะคะครูบาอาจารย์ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนำพาให้คุณประสบความสำเร็จและมีสัมผัสมี sixth sense นะคะ ใครที่เกิดในไพ่ใบนี้ถ้าเกิดคบมีคู่นะคะมีคู่ชีวิตอยู่หรืออดีตเนี่ยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้ว คุณจะรู้สึกว่าอยู่กันได้ประเดี๋ยวประดาวชั่วพักชั่วครู่สุดท้ายก็ต้องจากกันเพราะอะไร เพราะศีลไม่เสมอกันในไพ่ใบนี้เนาะมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขานำพาให้เราเห็นการเจ็บปวดการเสียใจการที่เราโดนทำร้ายจากการกระทำของความรู้สึกคนในอดีตค่ะมาสอนเราให้หลายอย่าง แล้วคุณเติบโตเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จนะคะในไพ่ใบนี้ยิ่งไม่มีคู่ชีวิตคุณยิ่งอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณจะรู้สึกสบาย support ตัวเองได้มันอาจจะมีเหงามีคิดถึงบ้าง แต่มันอยู่ได้ค่ะในไพ่ใบนี้เนาะไม่ต้องไปเครียดหรือซีเรียสขนาดนั้นเห็นไหมคะครูบาอาจารย์ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกกล่าวหรือใครที่ลงหน้าทองการปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระคนที่อยู่ในศีลได้ทำนะคะ ปฏิบัติตรงนี้คุณเป็นคนที่ใจบุญเป็นคนที่หวังดีนะคะแม้กระทั่งเราโดนทำร้ายโดนแทงข้างหลังคุณยังอโหสิกรรมให้เขาเลยค่ะไม่แปลกทำไมคุณถึงเจอแต่สิ่งที่ดีงามเนาะการฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปมันดึงดูดพลังงานด้านที่ดี การงานการเงินนะคะ ชีวิตหน้าที่การงานและมีความสวยความหล่อด้วยตัวเองเหมือนที่หมอแซวค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วโสดสวยหล่อรวยดีกว่าเนาะประสบความสำเร็จแน่นอน หรือบางคนบางกรณีอาจจะปลงแล้วไม่อยากมีแฟนแล้วสุดท้ายเจอคนที่ใช่เข้ามาเขาว่า support ให้ความช่วยเหลือเราหรือทั้งเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีในกรณีนี้อาจจะไม่ได้เป็นแฟนอย่างเดียวก็ได้นะคะ เข้ามา support ในความรู้สึกแต่ยังไม่ได้ใช้คำว่าคู่ชีวิตก็ได้ ไม่แปลกที่บุญบารมีมันถึงกันมันก็นำพาคนที่ดีเข้ามานะคะ คุณเป็นคนใจบุญคนหวังดี ใจบุญหวังดีนะคะนำพาแต่สิ่งดีๆให้กับครอบครัวหรือคนญาติมิตรสนิทสหายเนาะคุณจะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในไพ่ใบเนี้ยนะคะ จะมีเจอคนดีๆถึงเวลาตกอับเราไม่ตกอับเราไม่ยากจนนะคะ เรามีกินมีใช้นะคะในไพ่ใบนี้นะคะ สุขภาพร่างกายคุณในช่วงนี้จะดีนะคะ อะไรที่ใครเป็นโรคหรือป่วยอยู่เดี๋ยวคุณจะหายจากอาการที่เป็นอยู่นะคะ พยายามสวดมนต์หรือว่าถวายสังฆทานเกี่ยวกับเครื่องยาจะดีกับตัวคุณถ้าเกิดใครถวายโลงศพผ้าห่อศพได้ก็จะดีเช่นกันนะคะ แต่อย่าลืมอย่าขาดปฏิบัติการสวดมนต์ไหว้พระจะดีกับตัวคุณเนาะการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการละทิ้งจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่ไปแล้ว ตอนนี้คุณมีแสงสว่างกับชีวิตแล้วกลับมารักตัวเองโฟกัสตัวเองสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ ความทุกข์ทั้งหลายมันออกมาจากชีวิตคุณละค่ะหมดเวรหมดกรรมเริ่มต้นใหม่เนาะที่หมอบอกค่ะหันกลับมารักตัวเองโฟกัสสิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่เข้ามานะคะเดี๋ยวขอหมอเปิดเพิ่มดิในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณผ่านสิ่งที่มันไม่ดีมาแล้วหาหนทางแสงสว่างออกแล้วค่ะ ต่อไปเนี่ยการงานเจริญรุ่งเรืองผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่อุปถัมภ์หรือบางคนมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยก็ได้หรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยให้มันดีขึ้นก็ได้ เพราะรู้สึกว่ามีความทุกข์นะคะกำลังมองหาหนทางทางแก้ไขหาทางสว่างเจอและกับชีวิต จากที่มืดมนในการใช้คู่ชีวิตมาหรือชีวิตไม่ลงตัวลักษณะประมาณนี้ค่ะ คุณปรับเปลี่ยนและจะมีโชคมีลาภเข้ามานะในไพ่ใบนี้ ขอให้ยิ้มรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ เจ้าที่เจ้าทางให้โชคปากพูดยังไงนะคะ ปากพูดแต่สิ่งที่ดีๆพูดสร้างสรรค์คุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีและสิ่งสร้างสรรค์เหมือนกัน ใครที่ หมดหวังกับความรักและไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจะเจอคนรักที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาหรืออยู่ดีๆเขาสวมแหวนขอแต่งงานหรือจดทะเบียนเลยแบบเงียบๆก็ได้ คุณมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่สูงเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรนดอมเนาะเข้าไปเห็นตอนไหนชั่วโมงไหนวินาทีไหนอาจจะเป็นดวงของคุณรับพลังงานด้านที่ดีไปนะคะ เชื่อหมอค่ะ คุณคิดดีทำดียังไงคุณก็ต้องได้ดีนะคะแล้วคนที่เด่นๆเลยจริงๆอะมันมีหลายเดือนที่เข้ามา แต่ที่หมอเห็นเนี่ยสัมผัสได้มันเป็นพลังงานด้านที่ดีแน่นอนนะคะ คุณจะพบเจอคนที่ใช่และศีลเสมอกัน แต่ในเมื่อเวลาที่มันถูกที่ถูกทางอโหสิกรรมให้คนเก่าไปแล้ว เปิดทางชีวิตใหม่เราเริ่มต้นใหม่ค่ะกรวดน้ำคว่ำขันไปเลยนะ ประสบความสำเร็จแน่นอนคิดดีทำดีเชื่อหมอเชื่อว่าคุณเป็นคนดีอยู่แล้วหนึ่งในนี้และเป็นคนที่กตัญญูต่อครอบครัวอยู่แล้วค่ะ สิ่งดีๆมารอเราอยู่ อย่าเขาเรียกอะไรอย่ามัวเสียเวลาจมปักกับสิ่งที่มันไม่ใช่หรือสิ่งที่มันไม่ดีถ้ามันดีแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายนะคะ คุณคิดดีทำดียังไง คุณก็ต้องได้สิ่งดีๆหรือบางคนคิดว่าหนูทำดีมาตลอดชีวิตหนูไม่เคยเห็นเจอคนที่ดีเจอแต่ความรักหักหลังแทงข้างหลัง แต่คนที่เขาทำเราไว้เขาต้องได้รับเวรกรรมอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะเวรกรรมมันมีอยู่จริงอย่างที่หมอบอกค่ะในทุกคลิปนะคะ แต่ให้เรา อโหสิกรรมให้กันแล้วก็ปล่อยผ่านให้มีความสุขมีสิ่งดีๆเข้ามา คุณก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือเจอความรักที่ดีคนรักที่เหนือกว่าเขา หรือเราจะร่ำรวยกับเขาในอนาคตก็ได้ที่หมอบอก ใครจะไปมีความสุขอะไรช่างหัวเขาช่างเขาช่างมันช่างอะไรบ้าง แล้วเราเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายเนาะที่หมอเห็นค่ะ รักและให้เกียรติตัวเองก่อน วันนี้สิ่งดีๆรอคุณอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จ ครูบาอาจารย์แรงนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จและขอพรท่านดีๆ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตแน่นอน หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้สำเร็จสมหวังปรารถนาหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่นะคะ อนุโมทนาบุญบุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ